นี่จ้ะสวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยวยายพินดูก่อนนะ นี่นะอันนี้จันประกายดาวนะจ๊ะ จันประกายดาวกายนะ อันนี้ยายพินเห็นใบเขาเนี่ยถ้าการประมาณเนี้ยนะเห็นไหมชัดไหมชัดไหมชัดเนาะถ้าการประมาณเนี้ยมันไม่ใช่กายอย่างเดียวนะมันอาจจะตายด้วยนะ อันนี้คือรากขดนะชัดไหมชัดไหม ยายพินส่องในนี้ใกล้ๆเนาะอันนี้คือรากขดนะ รากเขาหดเนาะ วัสดุปลูกที่ยายพินปลูกอันนี้คือแต่ อันนี้เหมือนเหมือนเขากำลังจะเน่าอ่ะเนี่ยเห็นไหม นี่หนึ่งต้นเนี่ยเหมือนเขาโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อย่างนี้ไม่ใช่กายนะแต่คือกำลังใกล้จะตายนะถ้าเราไม่แก้ไขเนี่ยอันนี้ยายพินถอดไว้เมื่อวานลืมเก็บเข้ามา คือ น้องอ่ะเห็นไหม น้องโดนหนอนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องเสียดายนะจ๊ะถ้าเราเสียดายเราจะไม่รู้เลยว่าน้องเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมนะ มีดอยู่ตรงไหน มีดไม่รู้อยู่ตรงไหนเด็ดรากทิ้งเลยไม่ต้องเพื่อนๆเห็นอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียดายนะ คือน้องประสบประสบแบบ เป็นโรคอะจ้ะถ้าเราไม่แก้ไขคือตายจ้ะอันนี้คือดินที่ยายพินปลูกไว้เนาะมันแฉะไปอะ มาดูดิน เห็นไหม น้องพบเจอปัญหาอะไรแน่ๆเลยอันนี้วิธีการยายพินก็คือแก้ไขแล้วเนี่ย แก้ไขเบื้องต้นก็คือเอาเอามาเปลี่ยนดินจ้ะ ถ้าไม่เปลี่ยนดินน้องตายแน่ ของบอนสี อันนี้ยากันเชื้อรานะ บางทีปัญหาเล็กๆเนี้ยถ้าเราลืมมองไปอะจ้ะถ้าเราลืมมองเราลืมสนใจอะต้นไม้อะแค่ไม่กี่วันนะน้องตายนะ ลายแดงมันไม่ได้กินแต่บอนสีนะจ๊ะ เชื้อราพวกนี้เขากินหมดจ้ะกินไม้ทุกต้นอะ ยายพินเลี้ยงไว้ว่าจะส่งประกวดซะหน่อยแต่ว่าจะส่งไปส่งประกวดงานบอนไอเนี่ยงานประกวดต้นไม้ที่ลพบุรีวันนี้ก็เลยเดินไปดูว่าอาการเป็นยังไงกันแน่ เห็นไหม น้องเหลืองหมดเลยนะ สงสัย วาสนายายพินคงจะไม่ได้ไปหรอกงานประกวดบอนสีเนี่ยไอประกวดต้นไม้เนี่ยพอดูอาการต้นไม้ยายพินแล้วคงไม่น่าจะรอดไม่น่าจะฟื้นอ่ะไม่น่าจะฟื้นทันจ้ะ บางทีกระถางใหญ่ไปก็ทำให้น้องไอ้นี่ได้นะธรรมดาต้นเขาใหญ่เบ้อเร่อเลยนะเต็มปากกระถางนี่เลยนะ ตอนแรกเลยอ่ะเขาอาการต้นเขาแบบนี้จ้ะเดี๋ยวยายพินเอาให้ดูนะเนี่ยจ้ะตอนที่ยายพินรับน้องมาเลี้ยงดูทีแรกๆเลยเนี่ยลักษณะแบบนี้นะ เขามาแบบนี้เลยจ้ะเนี่ยลายสวยๆอย่างนี้เลยชมพูชมพูละพอยายพินแยกหนอกออกไปเยอะๆเข้าหลายๆต้นเข้าน่ะ อันนี้คือ ต้นนี้เนี่ยนะต้นนี้คือลูกต้นนี้นะ นี่นะคือลูกต้นนี้ ตอนแรกเลยอ่ะเขาเป็นมาแบบนี้เนี่ยพอยายพินแยกหนอกออกไปแล้วหลายต้นเขาก็กลายมาเป็นแบบนี้ ยายพินก็ดูแลเขามาตลอดนะว่า ถ้าเขากลายอย่างนี้คือดีนะแต่ถ้าเกิดเขามีใบเหลืองอย่างนี้คือไม่ดีแล้วนะ คือไม่ดีแล้วนะเหมือนคนอ้วนคนอ้วนแล้วมาผอมอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขี้โรคแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่ดีแล้วนะเนี่ยถ้าถ้าลักษณะใบเหลืองๆอย่างเงี้ยถ้าเขายังมีสีเขียวอยู่เออเขากลายสวยดีแต่ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่นะขี้โรคนะ เอาไปประกวดก็แพ้จ้ะถึงได้ความสวยก็จริงนะนะ ต้นนี้คือแม่ แล้วไปออกลูกมาคือต้นนี้ และต้นนี้ต้นต้นนี้นะต้นนี้ที่มาดั้งเดิมเลยที่ยายพินซื้อมาคือหน้าตาแบบนี้แล้วเขากลายมาเป็นแบบนี้ได้จ้ะ อันนี้คือแม่ลูกกันนะ อันนี้ก็มีเกือบยี่สิบยอดนะ สิบหกสิบเจ็ดยอดมั้งอันเนี้ยเดี๋ยวยายพินเก็บก่อนนะ เพราะว่ายายพินไม่แยกแล้วตัดสินใจแล้วว่าจะไม่แยกแบ่งแล้วถ้าแบ่งเดี๋ยวกลัวน้องตายจ้ะ อีนี้ก็มีกี่ยอดแล้วสามยอดแล้วเนี่ยต้นแค่นี้เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือยอด ต้นนี้คือยอดเป้งที่แยกมาทีแรกเนี่ยเห็นไหม มาหนึ่งยอดเนี่ย แล้วก็แตกมาอีกหนึ่งยอด สองยอดเนี่ยสองยอดเนี่ยสามยอดนี้ละ ถ้าเขาเหมือนแม่เขาก็สวยอะ่ะอันนี้ยายพินแยกมาได้นานและยายพินเคยประกาศขายอยู่ต้นเนี้ย แต่พอดีไม่มีใครรับน้องไปเนาะ สามยอดแล้วเนี่ยสวยมากเลย รากเดินดีละเนี่ยรากลงมาข้างล่างแล้ว ถ้ารากสมบูรณ์สมบูรณ์ดีนะ ไม้รากสมบูรณ์ดีขนาดนี้ต้องมีรากทะลุแล้วจ้ะ ถ้ารากไม่ทะลุแสดงว่าไม้ไม่สมบูรณ์จ้ะ เราปลูกต้นไม้ไม่ใช่ว่าเราจะปลูกอย่างเดียวโหปลูกเอาอย่างเดียวเลยมึงไม่ดูอะไรเลยจะเป็นอะไรยังไงก็ช่างรอแต่จะแค่หน่ออย่างเดียวอันนี้ยายพินไม่ไปดูไม่กี่วันเนี่ยเห็นไหมน่ะ หมดเลยหมดสภาพเลย มาเดี๋ยวนี้ยายพินก็จะเอามาลงกระถางเหมือนกันเอามาชำไว้ก่อน หมดราคาเลย มันมีตัวหนอนตัวอะไรมันลงมากินเนี่ยเห็นไหมน่ะ ดักแด้มันไปแล้วลูกมันออกเปลือกไปแล้วเหลือแต่เปลือกมันแล้ว ฮะ เปลือกอยู่ในโน้นน่ะมันออกไปแล้ว
เอ้ยอยู่ตรงอยู่ไหน
นี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหน
ตัวแมลงมันมากินไม้ต้นไม้ยายพินตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
อยู่ไหน
มันไปแล้วเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวป้าทำงานก่อนจ้ะ
เปลือกเปลือกเราขาดมันเหรอ
เดี๋ยวป้าทำงานแป๊บหนึ่งนะ ไล่หมาไปลูกลัปเตอร์เอาหมาไปหมามันโดนในนี้ป้าล้ม อันนี้ยายพินก็เลยให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวขอยายพิน จบคลิปก่อนนะจ๊ะ ดาวกายไม่ได้ดีใจกลายอย่างเดียวนะบางทีมันก็อาจจะตายได้นะจ๊ะถ้าเราไม่ดูแลจ้ะ